เฮ้ยโซนขวาได้ปะไฟขวา
มึงรีบดึงศพมานะ
ไฟขวาไฟขวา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 ไฟแล้วปืนปืนไปอยู่ในเหมือนพี่บัตพี่พี่บัตบอกไฟขวาไฟขวาไม่เป็นไรไฟขวา
มาขวา
โอ้โหโดนเมย์นะตอนนั้นบวก
รอรอรอคนที่ล้มก่อนได้
ครับผม
หนึ่งร้อยบาท
ไฟไฟเราลมเยอะนะไฟเราลมเยอะ
ปืนมันอยู่ไหนบ้าง
ปืนเอาผาดปืนเอาผาดสองปืนซ้ายซ้ายหมดเลยอ่ะปืนซ้ายหมดเลย
ซ้ายสามปืนซ้ายสาม ไปเล่นเนินที่บัสบอกก็ได้นะ
เขาเขาเขาจะอ้อมเวลา
หัวไม่แน่คุยเอ้ย
มีคนอ้อมข้างล่างหนึ่ง
ใต้เนินนี่มึงกับปืนเล่นใต้เนินจบแล้วเนี่ย
ใต้เนินหนึ่ง ตอนเนี้ยมีคนอยู่ใต้เนินหนึ่ง
หนึ่ง
บอสดันไปเขาดิไปดันเนินดิมีปืนซ้ายมันหรือบ้านหลังเอาผ่าละ
คุยป้าไอ้สัตว์คุยป้า
ไอ้บอสเล่นเล่นตรงหินน่ะจบแล้ว
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ายิงเดี๋ยวกาดไฟนะเดี๋ยวเดี๋ยวเออผมยิงปืน
มันจะซ้ำยิงตีนรู้ได้นะยิงตีนรู้ได้นะ
คุยคุยอะไร
คุยป้าไอ้เหี้ยเอ็มคุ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 ยเอาศพเอาศพเอาศพคุยอะไรเอาศพคุยอะไรเหี้ยเคน
คุยอะไรวะ
อุ้มศพไปไว้
ขอขอขวาแล้ว
กันไปไว้ตอนศพไปไว้เพื่อน
คุยอย่างงู
พี่เราได้ไหม
ปืนล้มซ้ายปืนล้มมามาหน่อยพี่ติมพี่ติม
ไปดึงศพไปไป
ไปไป
ดึงมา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 
เพื่อนซ้ายมือดิพี่เพื่อนซ้าย
เหี้ย
ตายหนึ่งนะ
ไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่กาด
สัตว์พวกกูไม่ยุ่งถึงหรอ
คุยเอ้ยตื่นเต้นเหี้ยกว่าไอ้แกกระจอกคุยเหี้ยชนแป๊บเดียวหายอะไรของมึงวะกูไม่ต้องมาเล่นก็ได้ไอ้เหี้ย
ชิวแล้ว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 
เสียเวลาชิบหายเหี้ย
ซ้ายหน่อยขวาเยอะไป
เฮ้ยซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย
เขาเขาจะบุกมาซ้ายเขาจะบุกมาซ้าย
ผมถึงบ้านมันนะ
ขวาเยอะไปแบ่งมาซ้ายหน่อย
ปืนอยู่รถออดี้นะ
ยิงอยู่
ฟังกูนะ
บ้านมันแตกบ้านมันแตกแล้วบ้านมันแตกแล้วบ้านมันแตกแล้ว
เฮ้ยฟังกูไม่ต้องไปบ้านมันกันแค่บ้านกันแค่บ้านเห็นแล้วเห็นแล้วปืนล้มหนึ่ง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 
ปืนล้ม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 
ตัวไกลตัวไกลเดี๋ยวกูเองตัวไกลเดี๋ยวกูเอง
คุยเด็กเหี้ยงู ดึงมาทำเหี้ยอะไร
นะนะซ้ายปืนซ้ายดิ
จอกไอ้สัตว์ไอ้เด็กเหี้ย
คุยโง่อย่างโง่เลย มึงมึงฟอร์มเหี้ยอะไรกันวะ
คุยอะไรของมึงวะ
อย่าง เสียเวลาชิบหายเลย คนละรุ่นเลยสัตว์คนละรุ่นคนละรุ่นเลยกระจอกคุย คุยอย่างกากอ่ะคุยอย่างกากไอ้เหี้ยเอ็มดีไอ้คุยอย่างเสียเสียเสียเวลากูชิบหายเหี้ยกระจอกคุยเหี้ยพวกมีแต่พวกหน้าโง่เหี้ยเสียเวลาชิบหายเหี้ยแก๊งกระจอก
กากกากกากมากกาก
คุยไปตีกับแก๊งอื่นเถอะกระจอกเอ้ยเหี้ยกระจอกไอ้ควาย
คนละชั้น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 นี่เนาะ
ซ้ายมาหาเหี้ย
ลงเลยก็ได้
ไม่ไม่ไม่รอบรอบรอบนี้เล่นตรงรถนะไม่ไม่ทะลุนะมันจะดันเร็วนะ
มึงยิง
มันเล่นทะลุนะ
ไม่มีประตูมึงยิง
ไม่มันจะทะลุมาหาเรา
ขึ้นมาด้านหน้าสิขึ้นมาด้านหน้าก่อนสิขึ้นมาก่อนหน้า
ใจเย็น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 
คุยแกกากคุยแกกากไอ้เหี้ย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขึ้นไปอย่าเพิ่งขึ้นไป
อย่าเพิ่งขึ้นไปฟังฟัง
ฟังพี่บอสดิฟังพี่บอสดิเล่นตรงรถเล่นตรงรถไอพี่เสียงพี่โฟนว่ะ
ลมนะ
ดีนะดีดีนะ
ลมนะ
ปืนซ้ายปืนซ้าย
อย่าแหลมนะอย่าแหลม
กูล้มนะกูล้มนะ
คุยแก๊งกากไอเด็กเหี้ย
รอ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 ไปเล่นแค่ขวา
คุยทำหาคู่ดาวทำคุยอะไรสัตว์คู่ดาวคุยอะไรมึง
เฮ้ยตอนตอนไปไรตอนตอนตอนไปไร
นิ่งดีมันกระโดดดิ
แต่ไอสัตว์ไอเด็กเหี้ย
นวดไปหน่อยนวดไปไปนี่เล่นง่ายเลย
รู้เห็นบ้านมันรู้เห็นบ้าน
ตายดิสัตว์
สี่วอยี่สี่วอยี่สี่ชิว
เฮ้ยศพมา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 
โจหน่อยโจหน่อยโจตามตาม
ศพมาศพมาศพมาเออรู้แล้วใจเย็น ดึงดึงศพเพื่อนดึงศพเพื่อนก่อนดึงศพเพื่อนก่อนดึงศพเพื่อนก่อน
เอาเบรอผมมาไปซ้ำต่อเบไปซ้ำต่อ
โดนกดโดนกด โดนซ้ำอยู่
กดคุยเดี๋ยวตบหน้าให้หรอก
ส่งไปดิมึงส่งไปดิ
ปืนล้มสองปืนล้มสองปืนปืนปืนตายสองแล้วปืนตายสอง
เลยที่เหลือขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยไม่ต้องวิ่งไกลไม่ต้องวิ่งไกลแล้ว
เฮ้ยเชี่ยเพื่อนตาย หืม
ชูพี่พุ่งหน่อยชูพี่พุ่งหน่อย
ไปทะลุมาทะลุมา
รู้คุยรู้คุยอะไรสัตว์
มึงเปลี่ยนไปชุบเพื่อนหน่อย
ฮะ
จูงดิจูงดิ
ยิงเด็กเพื่อนหน่อยเออ โอ้คือเล่าไอ้น้อง
ก็ตีกระโหลกเพื่อนมันแตกอ่ะ
เยอะไอ้สัตว์มันก็แพ้แล้ว
ไม่ทะลุฝั่งขวานะ
จุกกูปะจุกกูปะ จุกกูปะ
กลับมาเหยียบศพได้เลยกลับมาเหยียบศพไว้ตันไว้ตัน
ปืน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 อยู่ปืนอยู่ขวาปืนอยู่ขวาปืนตายปืนตาย
มึงเงียบดิพอแล้วมาแล้ว ไม่ต้องนัวแล้วปืนเขาตายสอง
เฮ้ยต่อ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 ทำไรต่อ
เปลี่ยนมีดหน่อย
ใจเย็นดิมึงหลบให้มีด
ผมเองพี่ผมเองผมเอง
โจไอ้ควายกระจอก
เหี้ยแข็งอย่างกากไอ้ควาย
พูดดิมึงเงียบ
เล่นอ่ะเวลาแก๊งกูไม่มีอะไรทำอ่ะกูว่าเข้ามาตีแก๊งเล่นอ่ะ
คุยโง่เอ้า
ไอ้เหี้ย มึงเล่นคุยแล้วพวกมึงไว้
อย่างนุ่มนิ่มเลยควายสภาพไอ้เหี้ย
ขนมชิบหายเหี้ย
แก่คุยมึงไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
อะไรวะ
มึงมาสะกิดเยอะๆ
คุยกาจัดเลย
จัดเลย
คุยกระจอกมึงมึงมาทำไมเนี่ยเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่เสือกพูดเยอะลงจูงคุยอะไรไว้กากไอ้กระจอกคุย คุยเก่งสุดปะเนี่ยมึงอ่ะคุยแก๊งใครมึงเก่งสุดไว้กระจอกคุยแก๊งกระจอกคุยฟอร์มฟอร์มมาตีงูคาเลนคุยเลยมึงไอ้งูกระจอก
ชาติชาติไม่เคยชอบกูควาย
คุยแก๊งกากไอ้โง่
ไอ้เหี้ยสองนาทีพอ
ดีนะปวดขี้อ่ะ แต่จะอ่านไว้นะ
ไปฉลามกูลั่นจัด
คุยทำคุยอะไรไว้เด็กเหี้ย
ชนเร็วนะมันจะชนเร็วนะ
กูขอแม่ง
จะเล่นแผงโง่เหรอจะเล่นแผงโง่ไอ้ควาย
ไม่ได้เฮียเฮียเนี่ย
ชนเลยชนเลยเฮ้ย
ขึ้นมา
จุกจุกจุกเอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อย
เออส่งไปมึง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 ส่งไป
เอาศพไปด้วยนะ
หน่อยเล่นกับไฟหน่อยไปเพื่อนตายกับไฟเป้า
เออส่งมาส่งมามึงส่งมาเดี๋ยวเพื่อนก่อน
ปืนซ้ายดันนะปืนซ้ายดัน
ไหนวะเพื่อนไม่ตายเลย
กูแต่แต่ตัว
เฮ้ยต่อศพไปดิต่อศพไปดิต่อศพไปดิต่อ
ต่อส่งไปต่อส่งไป
กระโหลกกระโหลกแสดง
ต่อศพดิต่อศพ
ควยเราวะไอ้เหี้ยกิจทำควยเราไว้
ช่วยซ้ายหน่อยช่วยซ้ายหน่อยยิงปืนซ้ายไว้ซ้าย
กว่าเพื่อกระจอก
ล้มอ่ะ
เอาเพื่อนมาเพื่อนมา โอ้ไอ้เหี้ยเอ้ยปากหลามฟรี
ปืนให้เอา
มาหรือด่ากูอ่ะ
เฮ้ยตาจุกกระจุกกระจุกกระจุกกับไรตาจุกกับไรเฮ้ยเฮ้ยตาจุก
ขวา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 โดนเพื่อนลุมเบรกหน่อยสวย
ช่วยซ้ายหน่อยสักคนหนึ่ง
ดึงดึงสมมาหน่อย
เฮ้ยมันเอาหัวแดงเพื่อนเราไปยิงเบรกหน่อยตรงกลางอ่ะตรงกลางอ่ะ
ปืนหลังอูรูดปืนหลังอูรูดปืนหลังอูรูด
ซ้ายเลยตันมึงกลับไปเลย
โอ้มึงทำอะไรเนี่ย
ไซมอนมึงถามมันนี้มันอายไหมมันปากฉลามฟรีกูอ่ะ
ถึงไปบอส
คุยปากฉลามฟรีอย่างฮาเลย
มันมีตัวกันตัวเดียว
เอามีล้วงเลยเอามีล้วงเลย
แก๊งกูเข้ามาเล่นชิวๆก็ชนะ
ปืนมันเยอะเกินไปลงปืนตัวนึงหน่อย
โอ้ไอ้เหี้ยหัวแข็งไม่ทันวะ
แก๊งกูเข้ามาเล่นชิวๆก็ชนะตีเล่นอ่ะเขาพูดมึงอ่ะตีเล่น
ตีเล่น
โคตรกากอ่ะไอ้เหี้ยแก๊งมึง
เฮ้ยเดี๋ยวกูตัดมันเองไอ้ตัว
อ๋อมึงจะเล่นแผนอะไรเนี่ยเล่นแผนอะไรเล่นแผนอะไรเล่นแผนอะไรจะเล่นแผนอะไรอีก
เสียงดังอะไรวะ
เฮ้ยเสียงดัง
แผนควายยับต๊อกอ่ะควายยับต๊อกอ่ะไอ้คุย
ไอ้สองนี่กระจอก
ไอ้ควายเสียงดังเคี้ยอะไรมึงฮะไอ้เหี้ยตัวตลกฮะมึงเสียงดังเคี้ยอะไร
เหี้ยอะไรของมึงวะไอ้กลัวไอ้ที่
ขอตัวได้ป่ะ
แค่เสียงหรอหรือว่าอะไรอ่ะ
โง่เหี้ยทำอะไรเนี่ย
ควายหมดหมดนี่มึงก็โดนลืม
ไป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 กลับ
มึงเล่นเหี้ยมันวิ่งมาเออ
ยุบแก๊งเออเอาเจนใหม่เอาเจนใหม่พอแล้วเจนนี้
เหอะไอ้เหี้ยไปบอกแก๊งไปเข้าเจนใหม่เหอะ
เว้ยทำเจนใหม่เลยเอายุบเอาออกต่อเลยเอาทำเจนใหม่ต่อเลย
ตั้งแต่ไฟมาไอ้เหี้ยกาก
ไอ้เหี้ยแก๊งมึงนะไอ้เหี้ยไฟ
เอาเจนอื่นเจนอื่นยุบแก๊ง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 
ผู้หญิงหนึ่งหนึ่งเพสสองคนเลย
เอาออกเอาออกเอาออกเจนนี้ไม่ไหวเจนนี้ไม่ไหวเอาออกต่อเลยเอาออกต่อเลยเจนนี้ไม่ไหวเอาออกต่อเลย
แก๊งสองตีแก๊งนัตตีแก๊งกาด
เอาคนอื่นออกเอาคนอื่นออกเอาออกเลย
สองนาทีจบทุกไฟเลย
สายสี่ครับ
ตัวนะไอ้เหี้ยวันนี้ใครเล่นไม่ชุบใครเล่นไม่ฆ่า
ไอ้ควายเหี้ย
ตัวเดี๋ยวเราออกเดี๋ยวพี่ต๊อดออก
ใครที่ไม่รู้ใครที่รู้
เดี๋ยวเขาออกไอ้เหี้ย
ผู้ควรกับสูสีดำมึงเดินออกมาข้างหน้า
เว้ยเจนนี้ไม่ไหวเอาเจนอื่นมาต่อ
ด้วยพี่ต๊อด
สภาครับผมยังไม่ได้ด่าอะไรเลยนะครับผมกำลังวิ่งออกเนี่ย
นึกว่านึกว่าเสียงเรา ไม่ต้องรีบก็ได้นะพอเรานำ
ตองพี่ตองตองรีบ
ไอ้โง่มึงรีบวิ่งมาดิโง่มาดิมาเร็ว
ยิงยิงตีนปืนม่วงได้นะมันเล่นอยู่ตัว
แค่ไปก่อน
ตีนโผล่นะรู้ม่วง
โง่เลยกูจะบอกให้นะ
ยืนคุยที่แลนไป
โง่เลยกูจะบอกให้โง่เลยโง่เลย
สตอ
ชอบแกงพวกมึงโง่เลย
เดี๋ยวก็ยืนคุยที่แลน
สตอรี่คัดใครออกดีสตอรี่นี้คัดใครออกดี
แถวไอ้ควาย
เฮ้ยถอยมาถอยมาถอยมาก่อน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 ใจเย็นใจเย็นเอาเลยเอาเลย
เส้นไหนก็แพ้
ปืนล้มหนึ่งเอาเลยเอาเลยเอาเลย
เส้นไหนก็แพ้
ดึงศพมาดึงศพมาดึงศพมา
เส้นไหน
ดึงศพรีบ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 ดึงศพ
เส้นไหนก็แพ้แบบ ควยกระจอก
เฮ้ยเชี่ยกู
เส้นไหนก็แพ้ไอ้เหี้ย
ตาย ตรง
หมดไอ้น้องไอ้เหี้ยกา
ตัวอย่างกลางเลย เฮ้ยดึงศพไปหน่อยต่อต่อต่อศพหน่อยต่อศพหน่อยเฮ้ยโคตร
เฮ้ยดึงศพดิดึงศพดิดึงศพดิต่อศพมาต่อศพมาต่อศพไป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 
ต่อศพต่อศพหน่อยนะต่อศพหน่อยนะจ๊ะ
ดึงไปดิดึงไปดิดึงไป
เฮ้ยฝั่งซ้ายเล่นเยอะไปเป้าฝั่งซ้ายเยอะไปเป้า
โดนโดนยิงโดนยิงกลางไฟนะโดนยิงกลางไฟ
มึงมึงเลิกฟังมาดิมึงเลิกฟังมาดิมาสั่ง
เฮ้ยมึงเลิกฟังมาดิเพื่อนไว้ดิ
สตอรี่นี่คัดใครออกดีวะกาชิบหาย
ยิงกูหน่อยซ้ายบนยิงกูหน่อยซ้ายบนยิงกูหน่อยซ้ายบนยิงกูหน่อยซ้ายใกล้
ผมลง
ซ้ายซ้ายซ้าย
บอกนะกันครับ
ต่อศพหน่อยนะครับทุกคนนะ
นะครับทุกคน
มากันหน่อย
โอ้ยแม่งชิวเกิน
ล้มหนึ่งไปล้มหนึ่ง
ชุบก่อนเอาเพื่อน
เฮ้ยตรงกลางหน่อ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 ยเอ้ยฝั่งซ้ายเพื่อนซุนฝั่งซ้ายเพื่อนซุน
ฝั่งซ้ายยิง
ชุบชุบแล้ว
ดีดีดีหาเยอะ
ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้ว
โอเคโอเค
กดฟรีแม่ได้เลยตรงกลางต้องกดฟรี
ไหวอยู่ไหวอยู่
ตรงกลางโดนซ้ำฟรีทีละคน
ศพเยอะศพเยอะศพเยอะ
หลังบ้านหลังบ้าน
ไอ้ไอ้ไอ้ตรงกลาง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 ฮัลโหลตรงกลางได้ยินไหมเนี่ยตรงกลาง
ตรงกลางอยู่ตรงกลางอยู่ ดึงศพมาดึงศพมามันตายมันตายเรื่อยๆได้ดึงดึงมาดึงมาดึงมา
ดึงแล้วถอยดึงแล้วถอย
เฮ้ยชูเพื่อนชูเพื่อนเพื่อนตายชูเพื่อนชูเพื่อนพี่คิมตรงพี่คิมอ่ะ
ตรงกลางให้หน่อย
ยิงหน่อยยิงหน่อย
โดนยิงไม่หยุดเลยโดนยิงไม่หยุดเลย
เอ้ยปืนซ้ายปืนซ้ายดัน
ไอ้โดนยิงโดนยิงโดนยิงซ้ายซ้ายดัน
ตีแล้วดึงตีแล้วดึงเพื่อนตายเพื่อนตาย
โดนยิงโดนยิงโดนยิงซ้ายโดนยิง
นะล้มนะหลังบ้าน
เหี้ยเสี่ยวไอ้สัตว์เหี้ยเสี่ยวไอ้ขยะ
เราติด
เอาไงเอาไงสั่งเลย
มันรีบไปอ่ะ
ทำไมต้องเอาซ้ายต้องเอาปืนมันซ้ายได้
ระวังระวังระวัง
โดนสาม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 
อย่าทะลุนะทะลุไปไม่ทันแล้วตอนนี้
เออไม่
ฮะกูโดนอะไรตายเป็นลม
กระจอกที่หายเลย
ไหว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 อยู่คนเท่านั้นไอ้เหี้ย
มึงไม่ต้องดันมึงรอมึงรอมึงรอใจเย็นมึงรอมึงรอมึงรอไม่เป็นไรเล่นได้เล่นได้มึงเล่นแค่ตรงนี้นะมึงรอมึงรอรอรอ
ไปเล่นทรายเยอะเว้ยเราอ่ะไอ้เหี้ยประมาทจัดเลยไฟเยอะจัดเลยกลางไฟบางเฮ้ยสวยอ้อมซ้ายไปไม่โดนหรอกครับดูดูดูเนี่ยปืนล้ม
ต้องกองศพนะกระจายไป
กระจายเลยครับเจ๊ไอ้เหี้ยปืนล้มหมดเลยยังพอมีเวลาให้เราเอ้ยเอาเอานี่พี่ตอนนี่หว่ากูตีไข่วะนะหัวแดงไม่นะครับคนดูชิวๆชิวๆรีได้อยู่รีได้อยู่อ้อมซ้ายแล้วเฮ้ยยิงหน่อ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 ยสวยปืนขวาล้มชิบหายละ เฮ้ยเราไม่มีเซตอ้อมตั้งแต่แรกเหรอวะ มีเซตอ้อมตั้งแต่แรกดิ ไหว ได้อยู่ได้อยู่ มันก็ชุบไม่ได้บ้านมันก็ยังชุบไม่ได้เราเราได้เนี่ยปืนเอาปืนซ้ายได้ชนะเลยเห็นปะปืนซ้ายตายไหนเหี้ย ชุบ ซ้ายมา ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่คนดู เชื่อดิ เฮ้ยไอ้เหี้ยบุกมาคนเดียว ปืนอ่ะ เฮ้ยปืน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 อยู่มีปืนอยู่มีปืนอยู่สวย ชุบ ชุบตื่นมาชุบตื่นมาชุบชุบ ไอ้น้องอะ เฮ้ยยื้อไปก่อน เฮ้ยใครอ่ะใครอ่ะ
พี่เหยียบศพหน่อย
โอ้ยเฮีย งานซวยไอ้เฮีย
มึงกลับไปเหยียบศพกลับไปเหยียบศพกลับไป
งานซวย
จะออกไอ้ควายไอ้เหี้ยเล่นอย่างกากเลยจะเอาสกอร์
โอ้ไอ้เฮีย สกอร์คงสกอร์ไห่ตอนกูชนะมึงมึงก็จ่อมันอะไรเนาะ แต่กูจะได้สกอร์เดียวเอ้ยต่อให้มึงจะได้สกอร์เดียวมึงจะดีใจทำคุยเลยวะไอ้กระจอก ฮะ ขอตบหน้าได้ปะ
สแล้วสแล้ว
เอาไฮไลท์ไอ้เหี้ยเพื่อนไม่ชุบไอ้สัตว์เพื่อนไม่ชุบไอ้เจ้าไฮไลท์ไอ้ควายไอ้เหี้ยนี่แหละตัวอีโก้ไอ้ควายเจ้าไฮไลท์เจ้าไฮไลท์ไอ้สัตว์ไอ้ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยเพื่อน
เว้ยไอ้เหี้ยมันมันจะบูทหาพ่อมันยังไงครับไม่อ่ะ
ไอ้เหี้ยเพื่อนเกิดมาไม่ชุบต่อนะครับเล่นต่อไอ้ควายไอ้เหี้ย
มันบูทดิเหมือนกลัวไม่ได้ยินอ่ะไอ้เหี้ย กูต้องร้องไห้ไหมเนี่ยเสียสกอร์เลยเนี่ย
ว่าให้มันออกมาจาก
ดึงศพเลยนะอุ้มชุบเพื่อนด้วย
แล้วรถหลังหลัง จี ที โอ คันนึง
อย่าคิดเยอะไอ้น้อง
มาดิมาดิตรงกลางนี่มาดิมา
ขึ้นขึ้นกลางขึ้นกลางนี่ไปไปซ้ายบนอีกแล้วกลับมากลับมากลับมา เดี๋ยวขึ้นไปขึ้นไป ล้มเพื่อนล้มอยู่สามคน
สั่งเอานะบอส
โอเคโอเค
ปืนมันฟิตยาวเลยอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งให้ให้มันขึ้นมาอีกนิดนึง
ใจรอได้ปะกูไม่ได้ปัญญาอ่อนนะแต่กูต้องกินกาแฟเหี้ยหัวสั่นรอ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 
เลยแกฟ้า
ยิงไปก่อนเลยก็ได้งั้นอ่ะ
เขาจะเล่นแถวรถเขาอะ อย่าไปนะสกอร์เรานำ
ปืนเราผ่านตัวนึงนะแล้วก็ปืนอุลุ
ขึ้นไปอีกได้ป่ะขึ้นไปอีกเดี๋ยวกาดแล้วเดี๋ยวยิงวิ่งใส่ไม่เลย
บอสมันบอกให้ขึ้นไปอีกอะมึงขึ้นไปอีก
ขึ้นอีกเดี๋ยวอย่าพอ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 
ขวาตรงขวานะ
กาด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 
มาขวานะวิ่งขวานะ
ขวาปืนอุลุยิงตีนได้นะสองสองสองฝั่ง
ปืนล้มหนึ่งปืนล้มหนึ่งปืนล้มหนึ่ง
ล้มกูล้มกูล้มกูล้มปืนมันอยู่ขวาไกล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 
มันชนแล้วมันชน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 
รับรับ ยิงเลี้ยงกลางหน่อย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 
ดึงดึงด้วยดิดึงด้วยดิดึงดึง
ดึงศพ
มาดิเยอะมากปืนล้มเยอะมาก
กลางนะ
ล้มล้มมาเฉยล้มมาเฉยไม่ตายล้มล้มยิงหน่อยยิงตรงกลางหน่อย
ศพกลับมาด้วยดึงศพเพื่อนมามึงเห็นเพื่อนไหมมึงเห็นเพื่อนไหม
เออให้ดึงศพมาหน่อย
กูตายเหี้ยอะไรวะเนี่ย ยังพอมีเวลาให้เราได้เลิกกัน ที่เคยทำให้ฉันเสียใจ อะไรวะ ขอข้ามบ้างดิขอข้ามบ้างดิ
ไอ้เหี้ยดึงดิดึงโอ้
ดึงพี่เป้าหน่อยดึงพี่เป้าหน่อยดึงพี่เป้าหน่อย
ปืนล้มอีก
นะไม่ต้องไปลงปืนนะเอาไปกลาง
ตำรวจปืนล้มสองปืนล้มสอง
กระจายหน่อยไปไปกระจายกระจายกระจาย
ตายกลางไฟตายกลางไฟ
หลังรถแล้วไปเลย
เอาเพื่อนมาหน่อย
มันตายเยอะใจเย็น
ช้าช้าดึงศพดึงศพดึงศพตรงกลางก่อนตรงกลางเว้ยมันมันมันลุกเยอะนะเราล้มเราล้มเยอะ
กินคีนสูงวะใครวะเนี่ย
ซ้ายล้ม
ผมบอกดิสิบวอยี่สิบแน่สองมันชุบอยู่วอยี่สิบแน่
กูล้มกูล้มกูล้มโดน
เฮ้ยมึงอยากฟังมันนะเฮ้ยแก๊งกาจะวะ
ช่วยต่อสมมาหลังรถให้หน่อย ตีเพื่อนตีเพื่อนเพื่อนด่าตีเพื่อนเพื่อนด่า
เหี้ยเลิกตีดิไอ้สัตว์ไปชุบเพื่อนไป
กูตีหลังอีกไอสัตว์
ดึงไปหน่อยดึงไปต่อหน่อย
สวย
เจพี่เจเกี่ยวหน่อยพี่เจเกี่ยวมอหน่อยพี่เจ
มึงมาเล่นกลางไฟมาเล่นกลางไฟ
เกี่ยวมอหน่อยเกี่ยวมอหน่อยเกี่ยวมอดิ
มีปืนมาต้องไฟช้า
กูกูถึงหลังบ้านสุด
ๆเฮ้ยล้ำดิ
บ้านมันแตกละ
ยังพอมีเวลาเปิดเพลงหน่อยครับคนดู
ร้องดิมึงก็ร้อง
เอ๊บ เอ๊บเอ๊บ เอ๊บ
บอสกูจุ่มแล้วบอส
ร้องดิร้องดิเอ้ย ชิวๆชิววิ่งไปก่อนก็ได้ชิวๆอะไรอ่ะ ไม่อุ้มเพื่อนเลยว่ะไม่ไปเอาเพื่อนเลยว่ะไอ้หลังบ้านเนี่ย ห่วยไปเอาเพื่อนดิเพื่อนตายหมดละเออสั่งอะไรก็ทำจริงว่ะโง่ชิบหาย สั่งอะไรก็ทำโง่ชิบหายควาย
ปืนปืนมึงรีบปิดปืนมันมึงรีบปิดปืนมันตรงกลางเดี๋ยวมันเอาหมดปืนตรงกลางเห็นไหมตรงกลาง
ยังพอมีเวลา
ตรงกลาง
เราแตกปะ
เราแตกเหรอบ้านเราแตกเหรอ
ไม่แตก
ไม่แตกไม่แตกไม่แตก
ดึงศพมาดึงศพดึงศพดึงศพตีดึงศพตีดึงศพ
ปืนปืนเราอยู่ไหนกันหมดอ่ะ
เฮ้ย
เราที่เล่นหลังบ้านมันบ้างปะ
ตรงกลาง
ปืนเขาจะดันปืนเขาจะดันปืนเขาจะดัน
ปืนมัน
ซ้ายบนปืนซ้ายบน
ปืนเขาจะดันปืนเขาจะดัน
ปืนลงหมดแล้วเออใจเย็น
ปืนเขาดัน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 
ไม่นัวไม่นัวไม่
ปืนอย่างโง่เลยเฮียโง่ชิบหายเลยกูว่ามึงทำอะไรของมึงวะขอตบหน้าเลยปะ
มันยิงมันยิงตีนกู
ควายอย่างโง่เลยควาย
ไปขอขอขอได้ปะ
เฮ้บเฮ้บเฮ้บ
ไอ้เด็กเฮียตัวไหนที่คิดจะล้มกูกูโหดอ่ะ
เฮ้ยตะตุกตะตุกตะตุกทำลายทำลายเอ้ยทำลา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 ยไม่ช้าอยู่ดีหรอกจอกไอ้น้อง ไหวเปล่าเฮ้ยไหวเปล่า
ไอ้ขีดมันปลอบใจไปนะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยอย่าปลอบมันมั่นใจในควาย
ไหวเปล่าเฮ้ยไหวเปล่า ไหวเปล่าเฮ้ยไหวเปล่าเฮ้ย ตอบดิตอบดิเฮ้ย
ขอลองระยะปืนหน่อยดิ
ด้วยกันไปตลอดการ
ถึงว่าไกล
ครับไอ้กระจอกโอ้ เสียเวลาชิบหาย เฮ้ยเอาเซตไหนเข้ามาอีกมะเอาใครออกกูบอกเลยนะกูเอาวาสนามาอยู่ทีมเดียวกูยังชนะกูบอกเลยกูเอาคนที่มึงเตะออกอ่ะเอามาอยู่แก๊งเดียวกูยังชนะเลยกระจอก
นี่ไรบ้านนะไอ้เหี้ย
กูบอกเลยคุยแต่กูไม่เอาหรอกขี้ข้าไอ้คุย
ไม่ล้มเลยไอ้เหี้ย
กูเอาคนที่มึงเตะออกมาอยู่แก๊งเดียวกูก็ชนะไอ้กระจอกไอ้ควาย
ไอ้แก๊งขี้หมา
กูจะบอกให้นะไอ้ตัวแก่ๆตัวในแก๊งมึงอะโตโง่เลยแหละกูจะบอกให้มึงฟังกูนะมันมีดีแค่แบบตีนี่สองสามตัวแล้วมึงก็อวยกันไป
ไอ้เด็กเหี้ยวินไม่แหลมมาหรอไอ้เด็กเหี้ยวินไม่แหลมมาหรอ
เอาน้อยเอาน้อย
ไอ้เด็กเหี้ย
เขาเขาไม่ได้กากนะแต่มึง
พอพอพอไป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 
เอ๊บเอ๊บ
ลงนะ
มันลงกันตรงกลางนี่ไปใครอยู่หลังรถอะขึ้นมานี่อาวุธอะ
กูยิงปืนมันได้เลยนะเอาเลยไหม
มึงยิงเด็ก
เดี๋ยวเดี๋ยวเลยเอาเลยเอาเลย
ไม่ถมขวานะถมขวานะจะได้
ไปลงไปลงเอาเลยเอาเลย
มาขวามาขวา
ขวาขวา
ยิงไฟไฟหน่อยยิงไฟหน่อย
ขวาไหมถมขวาไป
ถมแล้วถมแล้ว
ยิงไฟก่อนยิงไฟเกินก่อน
เฮ้ยทำไรเฮ้ย
เขาเลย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 
ยิงไฟหน่อยอย่าเล่นตัวนอนอย่าเล่นตัวนอนเล่นตัวยืน
ทำไมสัตว์
เล่นตัวยืน
แถวแล้วเหรอทำไม
เอาเพื่อนกูตาย
เฮ้ยอย่าลง
เอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อย
ขวาเดี๋ยวเพื่อนขวา
ทำไรสัตว์แถวแล้วเหรอ
ชิวเลยน้องกูตีมึงได้ชิวเลยน้องกูตีมึงชิวๆเลยน้องกูตีแต่มึงกูตี
ดึงศพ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 ถอดศพหน่อยครับ
เว้ยศพ
ดึงศพหน่อยรถไปเอาปืนปืนสอง
กูถึงศพนะ
ปืนสาม
หวยตีเพื่อนตัวเองตายอย่างโง่เลย
กูขึ้นได้กูขึ้นได้ได้หนึ่งศพกู
เฮ้ยหมวกแดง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 
สามมาแล้วกูมาอีกกูมาอีก
ซ้ำหมวกแดงหน่อย
ขวาไกลกูขึ้นขวาไกลกูถึงแล้ว
ไปช่วยเลยเลยไฟไกลกูขึ้นไฟไกล
ต่อศพหน่อยต่อเอาศพหน่อย
แล้วไฟโลบแล้วปืนโลบ
ลบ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 
ขวาขวาโดนซ้ำขวาเพื่อนโดนซ้ำขวาเพื่อนโดนซ้ำ
ปิดปืนไหม
ขวาขวาเพื่อนโดนซ้ำสวย
ตรงตรงวิชั่นหรือว่า
เฮ้ยไปซ้ำปืนซ้ายดิไปซ้ำปืนซ้ายดิไปซ้ำปืนซ้ายดิแบ่งไปคนนึง ดึงศพมาดึงศพมาศพไม่ศพไม่ต่อมานะศพไม่ต่อมานะ
ตอนขวาไกลตอนขวาไกล
เว้ยเลยเหี้ยเว้ยเลย
เฮ้ยเพื่อนเราตายสามคนเลยตรงกลางอ่ะ
ไฟยิงกลางไฟ
ตรงกลางตายสามคนสี่คนเลย
มันตายเยอะ
เติมกลางไฟเติมกลางไฟ
ไฟแค่โดนกลางไฟแค่โดนบอก
เติมกลางไฟ
พี่เจถึงศพเปล่าพี่เจถึงศพเปล่า
เฮ้ยมึงยิงปืนซ้ายดิหลังรถหลังรถอะหลังรถซ้ายอะแก้ปืนซ้ายให้
เออสวยว่าสิบเจ็ดว่าสิบเจ็ดเล่นกลางไฟก่อนได้บ้างทะลุไม่ได้ทะลุไม่ได้ปืนมันบวก
รู้แล้วรู้แล้ว
โดนซ้ำนะโดนซ้ำขวานะ
มึงดึงศพมันอ่อนเฮ้ยดึงศพเพื่อนด้วย
ปืนพี่ขวาปืน
พี่รถเหลืองรถเหลืองรถเหลือง
รถเหลืองคู่เลยอ่ะรถเหลืองคู่เลยรถเหลืองคู่เลยรถเหลืองคู่เลย
โดนซ้ำนะซ้ายปืนเราโดนซ้ำ
พี่ปืนยิงพี่รถเหลืองพี่ยิงพี่รถเหลือง
ซ้าย
กดขวาแล้ว
ไม่ไม่กูเล่นแค่ตรงกลางไม่ต้องทันนะ
เต็มหน้าเลยดิไม่ตาย
ดึงศพมาด้วยไอ้เหี้ย
ไปช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อนลำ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 
โดนซ้ำโดนซ้ำโดนซ้ำ
ขวาหน่อยเลี้ยงขวาหน่อยเลี้ยงขวาตรงกูหน่อยเลี้ยงขวาหน่อยเลี้ยงขวาบ้าน
เลี้ยงอยู่
เฮ้ยชุบชุบมาดาหน่อย
ได้ทั้งหมดทั้งหมด
ชุบมาดาหน่อยชุบมาดาหน่อย
มือศพมาด้วยดิมือศพมาด้วยมือศพมาด้วย
โจเล่นรอโจ
เฮ้ยมันอ้อมขวาเห็นไหม เฮ้ยลุงลุงลุงซ้ำไหมเนี่ยลุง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 
แก้ซ้ายดิ
ตอนตอน
เฮ้ยคำพูดอะไร
ดึงด้วยดึงด้วยดึงดึงไปด้วยเอาเทียศพไป
มึงเห็นศพอยู่ทางขวาป่ะไปไปได้ป่ะไปได้ป่ะ
ขอโดนซ้ำฟรีขอโดนซ้ำฟรี
ไม่ไม่ไม่ให้ศพไม่ให้ศพ
ต้องไปต้องไปอ่ะ
เฮ้ยได้อยู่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 
กลางไฟโดน
ยิงยิงขวาหน่อยยิงขวาหน่อยเดี๋ยวกูซ้ำเองบอสบอสยิงขวา
กูถึงได้กูถึงได้ยิงซ้ายดิยิงซ้ายดิ
บอสยิงขวาหน่อยบอสบอสยิงขวาหน่อยหลังหลังหลังบอสขวา
หลายศพต้องต้องเลี้ยงขวามันจะมาศพแล้ว
มึงยิงซ้ายมึงยิงซ้ายกู
ลำสองลำสอง
ถึงศพได้
ลำสอง
ยิงไม่หยุดเลย
กูมาซ้ายแล้วกูมาซ้ายแล้วเดิน
แม่กลางไฟยิง
เลยงั้นนะ
กูทะลุมาแล้วกูถึงแล้วเนี่ยมึงยิงปืนปืนหลังบ้านมันดิ
บอสยิงขวาได้ปะ
ถือศพเพื่อนอยู่อ่ะ
ขวาจะคืนนะถ้ามึงเลี้ยงขวาพวกกูอ่ะขวาจะคืน
กูโดนยิงกูโดนยิง
เรารู้แล้วรู้แล้ว
เอ้ยมึงเบรกกูดิมึงเบรกกูดิ
เบรกแล้วเบรกแล้วเบรกแล้ว
ซ้ำหลังบ้านมัน
ยิงขันหน่อยกูจะโดนเอาเอาศพไป
บอสจะถึงกองศพหลังหลังบอสบอสหลังจะถึงกองศพ
ไม่มันมีใครไปเล่นฝั่งรถมันมึงต้อง
ได้ไฟไฟกลางได้ไฟได้ไม่ได้
เออมึงเล่นกลับมาเล่นไฟกลางเห็นป่ะที่เพื่อนยิงเยอะๆ
บอสลุกแล้วยิงหลังให้หน่อยบอสบอสลุกแล้วยิงหลังให้หน่อยจะถึงกองศพ
พี่โฟนขันหน่อย
โดนนี่เยอะโดนเบรกเยอะเนี่ย
เฮ้ยขวาขวาจะได้เฮียศพเลยให้มึงเลี้ยงพวกกูอ่ะ
ปล่อยไปแล้วตัวหลังอ่ะ
ปืนมันด้วยจะเอาปืนล้มเว้ย
ได้เฮียศพ
ตายตายหลังเคลียร์หลังเคลียร์เล่นยิงข้างหน้าเลย
เรื่อยเลยนะถ้ามึงเลี้ยง
ตรงกลาง
กูเลี้ยงเรื่อยๆเลย
เฮ้ยไหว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 ช้าช้าช้า
เล่นมึงเล่นเพลงไฟกลางไปเลย
ศพศพ
ล้มปืนมาล้มปืนมาล้ม
ไหวช้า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 เออเล่นขวาเล่นขวาช้าช้าช้าไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเราได้ศพเราได้ศพ
ไม่ต้องรีบเล่นขวาไว้อย่างเดียวเลย
ตายอ่ะ
เดี๋ยววิ่งซ้ายนะเดี๋ยววิ่งซ้ายให้นะเดี๋ยววิ่งซ้ายให้นะ
ได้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 ไปเลยไปเลยโดนซ้ำบอกนายมอด
หลังรถอุรุต
รู้เรื่อง
ปืนล้ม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 
ดัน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 
วิ่งวิ่งวิ่ง
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนถึงบ้านมานะเพื่อนถึงบ้านมานะ
นะถึงบ้านแล้วนะถึงบ้านมาแล้วนะ
อ้อมอ้อมซ้ายได้เปล่าอ้อมอ้อมซ้ายมาเลยปืนปืนปืนเราดันซ้ายมาได้เปล่าปืนเราดันซ้ายมาได้เปล่า
ได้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 
ปล่อยนั่นเลยตันปล่อยตัน
ไป
ปืนปืนอยู่กลางปืนอยู่กลางหลังรถปืนอยู่กลางหลังรถเห็นแล้วเห็นแล้ว ยิงยิงยิงกดอีกทีนึงยิงกดอีกทีนึงมันลุกมันลุก หลังเอาผ่านหลังเอาผ่าน
ล้ม
โอเคโอเค
ปืนเอาผ่านนะปืนเอาผ่าน
เห็นแล้ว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 เดี๋ยวเดี๋ยวซ้ำให้เดี๋ยวลุกไปซ้ำให้เออสวยซ้ำไปซ้ำไป
เปิดลุก
เฮ้ยกูดันไปชูเพื่อนนะกูดันไปชูเพื่อนกูดันไปชูเพื่อนซ้ายนะ
ปืนระวังปืนระวัง
โดนสาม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 เก็บตัวหลุดเก็บตัวหลุดเก็บตัวหลุด
กูชูพี่ติ๋มแล้วกูชูพี่ติ๋มแล้วกูชูพี่ติ๋มแล้ว
มาถึงศพบ้านเราไม่เป็นไรไม่เป็นไรแลกบ้านแม่งเลย
ฆ่าที่บ้านมันให้หมดฆ่าที่บ้านมันให้หมด
ซ้ำตันคุณโดนซ้ำคุณโดนซ้ำตรงพี่ต่อ
ทีละยิงละ
มึงแลกบ้านเลยแล้วหยับศพเลยแลกบ้านเลยหยับศพเลย
เฮ้ยฆ่าที่บ้านมันให้หมดมันจะหนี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 
ตัวหลุดเก็บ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 ตัวหลุดยิงยิงยิงเออ
ขวา
เลยปืนปืนปืนหน่อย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 
มึงเอาปืนก่อนมึงเอาปืนก่อน
กูมาช่วยซ้ายกูหัวฟ้าล้มอยู่เห็นไหม
ไปหมดอย่าไปหมดอย่าไปหมดอย่าไปหมด
เฮ้ยมึงมึงเอาปืนมาดิมึงไม่ไม่ฟังกูเดี๋ยวกูหน่อยให้
คนละครบคนละครบใจเย็นเอ้ยมันมันหลุด
กลับมาบ้านมันเลยดึงศพกลับมาบ้านมันเลยบอลบอลบอลยี่ห้า
มันยิงมันยิงแม่รู้นะมันยิงแม่กูนะมันยิงแม่
เฮ้ยอย่าเพิ่งดันดิมันมีปืนตัวนึง
เห็นแล้ว
ล้มล้มปืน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 ล้ม
ใจเหรอได้ใจเหรอได้ใจเหรอไอ้สัตว์
ไหลมาไหลควาย
อย่าประมาทนะขอร้องอย่า
รู้เรื่องรู้เรื่องเอ้ยไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเอ้ยเราเราได้ซ้าย เราได้ซ้าย
มันพิษผม
ดึงศพออกมาหน่อยนะแย้มันชุบ
ไหลมาแล้วไอ้เอ็มเจอไม้แม่
ดึงออกพร้อมมาหน่อย
เฮ้ยอย่าถือไปบ้านมันดิอย่าถือกลับไปบ้านดิถือเอากลับไปบ้านมันเอากลับไปบ้านมันเอาศพกลับไปบ้านมัน เอาศพพี่ตั้มเอาศพไปตรงกลางได้นะศพตรงกลางได้นะกลางเลยกลางเลยหมดยัง
เกิดนะมามาเล่นหน่อยดิ
แอบแย่แอบแย่
แค่จะบอกว่ามันหมดแล้ว
เฮ้ยมึง ปืนซ้ายหน่อยสวยปืนตายปืนปืนมันตาย
มึงมาดูเข็มฉีดฉีดยากูแทง
ต่อเป้าต่อเป้าต่อเป้าจบไปไปเป้า
ต่อบ้าต่อไปสัตว์เอาไปเด็กเหี้ย
ต่อเป้าเด็กเหี้ยต่อเป้า ต่อเป้า
ต่อบ้าต่อบ้า
มึงทำอะไรเนี่ยมึงทำอะไรเนี่ย
ต่อเป้า
เอ้ยมึงดูละครลิงดิมึงดูละครลิง
มึงชอบพูดดิว่าต่อเปล่าไม่ใช่ไม่ทำ
ไอ้นี่เอาไฮไลท์ไอ้นี่เอาไฮไลท์ไอ้นี่เอาไฮไลท์
ควาย
เอาไฮไลท์ที่นี่เอาไฮไลท์
ไอ้นี่เอาไฮไลท์
อีโก้สัตว์อีโก้เหี้ยอีโก้
เพิ่งเริ่มมึงตายเลย
อีโก้ทำควยอะไรอีโก้ทำเหี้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 ยอะไรฮะอีโก้ทำเหี้ยอะไรอีโก้ทำเหี้ยอะไรสัตว์
เงียบดิเงียบดิเงียบดิขยะเอ้ย เงียบทำครัวอะไรเออ
ผมเล่นในควาย
สภาพแก๊งไอ้เหี้ยยังห่างเลยครัว
แต่งตัวมีสไตล์แต่ควายเหมือนเดิมไหมไป
รออะไรอ่ะ
เฮ้ยผมดูเยอะจังอะครับ
ควยมาหาตีพวกกู
เอ้ยออกออก
พอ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 
ไม่ต้องคาดหวังแล้ว
กูบัตเตอร์ในวันวันไอสัตว์มาเด้งมา
เราจะชนะอย่าฝันไปไกลนะ